ผมนายกษิดิศ ศรีอรุณ วันนี้ผมจะมานำเสนอพิสูจน์กฎของโอห์มกันนะครับ โดยเราจะนำอุปกรณ์ค่าความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม โดยเราจะมาวัดแรงดันก่อนนะครับ ตั้งย่านไว้ที่ ห้าสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ค่าที่ได้เท่ากับ แปดจุดแปด โวลต์นะครับ โดยต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งย่านไว้ที่ ยี่สิบห้า มิลลิแอมป์ค่าที่เราได้เท่ากับ แปดสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับ แปลงได้ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า แอมป์นะครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยนตัว R กันนะครับ เป็น หกร้อยเก้าสิบ โอห์มนะครับ ต่อไปเรามาวัดแรงดันของตัว R นี้กันนะครับ โดยปรับย่านไว้ที่ ห้าสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ โดยค่าที่เราได้เท่ากับ แปดจุดแปด โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาวัดกระแสกันนะครับ โดยตั้งย่านไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ ดี ซี มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้จะเท่ากับ สิบสาม มิลลิแอมป์นะครับ แปลค่าได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม แอมป์นะครับ สรุปนะครับ เมื่อค่าความต้านทานมาก กระแสจะไหลน้อยนะครับ ส่วนถ้าค่าความต้านทานน้อย กระแสจะไหลมากนะครับ โดยวันนี้เราขอสรุปผลการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ